ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ รายการอะไรดี <laughs> อ่ะยังไม่ตั้งชื่อแล้วกันนะครับ วันนี้จะมาดูเอ่อบริการอีกหนึ่งบริการของกรมการปกครองนะครับ ฝ่ายทะเบียนเนาะเอ่อว่าด้วยเรื่องของการบริการทำบัตรประชาชนให้กับผู้ป่วยติดเตียงถึงที่เลยนะครับเอ่อซึ่งนี่เป็นครั้งแรก เราที่ที่เราทราบว่ามีบริการนี้ แล้วก็ได้มาดูกับดูดูเหตุการณ์จริง ดูหน้างานจริงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะ <coughs> รถบริการนี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับ น่าจะมีประมาณคันละหนึ่งจังหวัดต่อหนึ่งคันนะนะถ่ายให้อยู่นะครับ ภาพนิ่ง <laughs> โอเคหนึ่งจังหวัดต่อหนึ่งคัน แล้วคราวนี้เขาจะมีรอบการออกไปบริการนะครับอ๋อครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะไปออกไปหลายอำเภอเขาก็จะบริหารจัดการของเขาไปนะครับอ่าซึ่งในรถก็จะมีทีมงานออกมาจากน่าจะเป็นเอ่อที่ว่าการจังหวัดเออประมาณนั้นแหละนะฮะแล้วก็ในรถก็จะมีอุปกรณ์เป็นเครื่องปริ้นบัตรมีกล้องมีอะไรแบบนี้นะฮะนะฮะแล้วก็เราจะพยายามเลี่ยงการถ่ายเอ่อหน้าของผู้ป่วยเนาะเพราะว่าเป็นเอ่อสิทธิผู้ป่วยนะครับ
อืม
เอ่ออุปกรณ์ก็จะเหมือนกับที่อำเภอเลยนะครับ เหมือนแบบฝ่ายทะเบียนเคลื่อนที่ <laughs> โมบายฝ่ายทะเบียนนะ มีเครื่องสแกนลายนิ้วมือนะครับ มีกล้องถ่ายภาพอ่าคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เครื่องพิมพ์บัตร แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลจะต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วยใช่ไหมครับ เพราะต้องดึงฐานข้อมูล
ค่ะ
จากส่วนกลางเนาะวันนี้เรา
เสียไม่ได้ต้องมีปลัดอำเภอออกมาเซ็นให้ที่นี่ด้วย
อ่าใช่นี่ไง
ต้องมาด้วยตัวเองด้วย
ซึ่งก็คือปลัดเมตตาพงขยันนั่นเอง
จะให้คนอื่นเซ็นไม่ได้ เพราะว่าต้องสแกนนิ้วทำทุกอย่างเหมือนที่อำเภอ
<laughs> ครับ ครับ
ค่ะเพียงแต่เราเป็นหน่วยเคลื่อนที่ออกมา
อือฮึ
บริการให้แล้วก็จะต้องเป็นจากเจ้าหน้าที่จากศูนย์ภาคศูนย์บริหารการทะเบียนภาคสามจังหวัดอุบลราชธานีออกมาเท่านั้น
อืม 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 อ่า
คือทางอำเภอจะออกมาทำเองนะไม่ได้
อือฮึครับ
อาจจะเป็นหน่วยนี้รับผิดชอบทั้งยี่สิบห้าอำเภอ
อืม
เพราะนั้นใครแจ้งจองคิวไว้ก็จะมาตามคิว
ยี่สิบห้าอำเภอแสดงว่ามากกว่าจังหวัดอุบล จังหวัดอื่นด้วยไหม หรือว่าเฉพาะจังหวัดอุบลมียี่สิบห้า
ยี่สิบห้าอำเภอหมายถึงว่าเขารับผิดชอบอ่าอ่าเป็นตัวแทนศูนย์บริหารการทะเบียนภาคสามเลยเนาะเป็นตัวแทนจากสำนักทะเบียนกลางก็รับผิดชอบของจังหวัดอุบล
<laughs> ความรู้รอบตัวไม่รู้ อ่า อ่าฮะ
แล้วก็มีจังหวัดอื่นด้วยในภาคสาม
อืม โอเค ครับผม
แล้วก็จะหมุนเวียนในการทำบัตรให้ผู้ป่วยติดเตียง
อืม ครับ
ค่ะ
ออกมารอบหนึ่งก็จะไปหลายอำเภอ
ต้องหน่วยนี้เท่านั้นใช่ค่ะอันนี้มาจากบุญทลิก
อ่าฮะ อืม
นาจรวยแล้วก็มาน้ำยืน
น้ำยืนครับแกนนิ้วนะครับ ซึ่งที่อำเภอก็ทำเช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม วันนี้ก็ไม่ผ่านข้ามเลยนะคะ
<coughs> เราจะพยายามถ่ายไม่ติดหน้าผู้ป่วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิทธิผู้ป่วยนะ ก็จะเห็นแค่นี้ ตอนนี้คือกำลังเอา เอ่อ ที่วัดส่วนสูง ที่วัดส่วนสูงไปรองด้านหลังนะครับ แล้วก็ใช้กล้องถ่าย ก็คือนอนทำ เสียงดังหน่อยนะครับ ฝนตก เมื่อสักครู่ลืมถ่ายคลิปครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนของการสแกนนิ้วโดยท่านปลัดฝ่ายทะเบียน ของ เอ่อ อำเภอที่ผู้ป่วยท่านนั้น อาศัยอยู่นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทะเบียนก็ใส่ข้อมูล ซึ่งอาจจะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเราจะไม่ถ่ายให้ดูขนาดนั้น <laughs> เสร็จจากเอ่อการทำเอกสารในระบบแล้วนะครับ แบบออนไลน์ก็ต้องมาทำ hard copy ด้วย เป็นแบบเอกสารเป็นแผ่น ก็ต้องเซ็นนะครับ อ่านี่น่าจะเป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายนะครับ จะเป็นการสแกน อ่า hard copy ที่ปลัดเซ็นเมื่อสักครู่เข้าไปเก็บไว้ในฐานข้อมูลส่วนกลางนะครับทะเบียนราษฎร์บ่ <laughs> แล้วก็ทำการปริ้นบัตรนะครับ เป็นลำดับสุดท้ายใช่
ก็รอรับบัตรเลยเหรอคะรับบัตรได้วันนี้เลย
อ่าฮะ
ไม่ได้งานต่อ
ได้บัตรได้บัตรออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ได้ไหมเนี่ย
ผิดผิด <laughs> ก็เอ่อเมื่อสักครู่ก่อนที่จะมานะครับ เรามีการคุยกันว่าบัตรที่ได้ออกมาน่าจะเป็นบัตรตลอดชีพ ซึ่งก็จริงตามนั้นนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยที่แบบว่าจะไม่ต้อง เอ่อให้ทีมงานนะจาก กรมการปกครองภาคสามเหรอเออถ้าเรียกผิดก็ขออภัยนะครับ ออกมาให้บริการเอ่อให้บัตรประชาชนถึงที่อีกครั้งหนึ่งในอนาคตอะไรแบบนี้ สุดท้ายจริงๆนะก็คือการนำบัตรประชาชนที่เอ่อปริ้นออกมาได้นะครับ ไปเสียบกับเครื่องเพื่อแบบ verify อ่ะประมาณนี้เหมือนเหมือนกับเวลาที่เราทำบัตร เอ ที เอ็ม และทั้งหมดทั้งมวลก็คือการบริการทำบัตรประชาชนให้กับผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ถึงที่บ้านเลยนะ เป็นเอ่อบริการดีๆ จากกรมการปกครองนะครับ ก็ขอบคุณทีมงานด้วย <laughs> บุกป่าฝ่าดงมาแล้วก็ฝนตกอีกนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับ ชอบไลค์ใช่แชร์แคร์ซับนะครับไว้พบกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ